และนี่คือ skin ลิงหุ่นยนต์ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับผมมาครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่าจะเป็นระดับ miracle เลยเพราะมันโอ้โห เฟี้ยวฟ้าวพราวพริ้งมากๆสุดท้ายเป็นได้แค่ ultimate ส่วนนี่ skin ที่ผมมองข้ามแต่ระดับถึง miracle คุณผู้ชม น้อนระดับ miracle นะแต่ราคาไม่กี่ร้อยเองประมาณต่ำกว่าพันน่ะ miracle เรา
เอาก็ skin นี้มันมีป้ายประกาศไงเฮ้ skin แต่ง
และผมก็เพิ่งสังเกตว่าน้องเป็นระดับ miracle ก็ตอนที่น้องเอากลับมารีขายรอบนี้นะครับผมผมแบบฮะ miracle เหรอเข้าไปเช็ค skin ตัวเองแป๊บสรุป miracle จริงๆนึกว่า ultimate มาโดยตลอด
เฮ้ skin แตก
และเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่น skin นี้ของน้องกันนะครับผมก่อนอื่นเลยสลับ character แป๊บ
เฮ้ย การจัด item นี่ต้องเป็น item ระดับแจ๋งๆเราไม่เคยคิดเองตามสมรภูมิใครดีเลยโนหนึ่งเลย
อ้าวแล้วถ้าโนหนึ่งพาออกของเวทอะ
ทุกอย่างตามโนหนึ่งคือดีหมดพลังแฝงเฮ้ย ตามโนหนึ่งเลย
โนหนึ่งเลย
ส่วนลุ้นก็ตามโนหนึ่งเลย
โนหนึ่งเลย
โอ้โหเห็นสภาพสองตัวนี้แล้วผมอยากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้วจัดเซต item แปลกๆเฮ้ยกดตามโนหนึ่งเลย
item พร้อม rune พร้อมพลังแฝงพร้อมกายพร้อม skin พร้อมเฮ้ยลงแหลงเลย
ลงแรงเล
มีแววว่าจะแพ้เลย
ย
เฮ้ยโดนแย่งเลนเลย
เศร้าเลย
เชื่อไหมต่อให้โดนแยกเลนมันก็เอาลิงไป roam เชื่อผมสิ
แต่สุดท้ายเขาก็ยอมให้สุดท้ายเราก็ได้ป่าเฮ้ยดีใจเลย
เออแล้วก็โยนเลย
เดี๋ยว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 แล้วคุณพี่จะไปโยนทำสากอะไรล่ะครับเขาก็ยอมอุตส่าห์ไปเล่นโลให้นะเฮ้ยสมอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้ออภิมหากาพย์ครีแจงที่ผมเห็นขี่ขี่อยู่นี่อันนี้ไม่ใช่สเก็ตอากาศนะนี่ขี้แต่งนะผมซื้อมาจากไอ้นี่เลยร้านเฮียหงหลังนีโอสยาม
เฮ้เฮียหงแตง
เดี๋ยวก็คือชีวิตนี้จะแต่งทุกอย่างเลยว่า
เฮ้ลิ้นแตง
และสำหรับใครจะเติมเกมก็นี่เลยเพจแต่งแต่งสะดวกปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี แต่งแต่งเท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างแต่งแต่งถูกกว่าเติมเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบแต่งแต่งและอย่าลืมใช้ Code ส่วนลดของจ่างูแต่งเพื่อได้รับ Clever Coin แบบคูณสองแต่งแต่งลดยืดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่งเอ้ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบแต่งแต่ง
เฮ้ยพูดผิดใช้ Code ส่วนลดใต้ description นี้ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและรับ Clever Point ลดสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยลิ้นแต่งแต่งพูดก็ผิด
โอ้ยเอาเป็นว่าใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจเจยุ้ยเติมเกมแต่ง
เจ้าของเพจพ่อมด Clever Pay จะร้องไห้แล้วนะ
เฮ้เฮ้สวัสดีป้าฟ้าแจงนี่ไงเจอขี้แต่งไปหนึ่งดอกที่เห็นเราเอาตีอยู่นี่เราเอาไปขี่นี่ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดหรือดาบนะนี่ขี้แต่งนะจากร้านเฮียหงหลังเดียวสยามแต่ง
เฮียหงแกยังไม่เกมอีกเหรอวะ
เฮ้ยฟาร์มเสร็จแล้วมันก็อยากลองของของมันร้อนมาหลอดรู้จักขี้แต่งอายุนะเฮ้ยอ้าวยืนนิ่งทำไมโอ๊ยกะไว้แล้วอันนาหลอกแต่งเลื่อนไม่ไปใช่ไหมเพื่อน
อืม เฮ้ยปาดเลยโอ้โหโอ้ โอ้ อย่าเว้ย เออ เสีย
ขันไอตายสิให้น้ำบ่
โอ้ยรถแต่งมาแล้วขึ้นเล ย ว้าว
ยามอายพ่อปลอมบอ
หยานแตงเป็นไงขี้โอ้ยอันนี้ก็ร้องจังเลยเพลงแต่งแต่งเพลงหยาน
คนดี อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี
จะไปไหนละหยาน
สิให้นำบ
ดักหน้าเลย ดักหน้าแต่ง
่มือใดอายเศร้าหายใจ
โอ้ยอันนี้ก็ร้องไม่เลิกเลยเว้ยเพลงแต่งแต่งเนี่ยว่าไงหล่อเลี้ยวนี่ขี้แต่งกัน
เดี๋ยวเยอะนี่นะโอ้
น้ำตาสิ
เอ๊ะ
อยู่ขี้แต่งเฮ้ยขี้แต่งกันอยู่โดนหล่อเลี้ยวขี้แต่งกันอยู่นอกโอ้ย
ไหล บ่นอ ชีวิตของคนก็โต
ยังไม่เลิกร้องเลยเนี่ย
น้องพ่อสิให้น้ำบ่
โอ้ยกะไว้แล้วไอ้นี่ไม่รู้ขอแต่ง
มันไปแต่งที่ท่าไหนวะน่ะ
เลนออฟนี่ก็เป็นมาหลอดผัวแต่งแต่งโอ้ยแบบนี้ไม่จัดการไม่ได้แล้วสวัสดีผัวแต่งขี้แต่ง
เออ ปาดเลยนี่ไง เออ
เบอร์จ้า
อายุเนาะโอ้ยหยาน
ไปไหนวะเฮ้ย
หยาดิเจ้าหนุ่มผู้กันแต่งเฮ้ยจะไปไหนโอ้ย
โอ้โห ไปแล้วจ้า
มันข้ามขือแต่งแต่งไปแล้วเพื่อนเลย
แต่งกระทั่งคือคิดดู
เอ๊ะไอ้เราก็ฆ่าได้อยู่ทำไมแลดูเสียเปรียบว่าโอ้ยเกมแต่งแบบนี้แหละเอ้ยว่าไงล่ะ
ลำค่ะ
โอ้ยเหี้ย
กิวเด้อ
โอ้โหโอ้โห
หล่อเลี้ยวเอาไปละเพื่อนเอาไปละเพื่อนดูอยู่น้องขี้แต่งอะดูอยู่น้องขี้แต่งอะเฮ้ย
ลำโว้ย ยังลำอยู่
ดูยูโน่กระสุนแต่งอะฮะ
สวัสดีเจ๊ยุ้ยผมมาเพื่อ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวหลัง
แขน
โอ้เป็นการจ่ายหนี้แบบแต่งแต่ง
เมื่อกี้เรียกว่าการมาจ่ายหนี้เหรอเนี่ย
นี่ก็นี่แต่งเฮ้ยสุดยอดไปเลย everything is แต่ง
นี่แต่งไปแล้วเดี๋ยวโดนดอกเบี้ยแต่งบอกไว้ก่อนหนักกว่านี้อีกนะ
โอ้ยดอกเบี้ยมาก็ได้เวลาบอกลาเกิบดาวเทียมแต่งของผมแล้วอะเจ๊
โอ้โหเกิบดาวเทียมมันยังแต่ง
เรียนบนเนี่ยจิวเด้ชักจะเหิมเกิบโอ้ยล็อกล็อกเกิน
เฮ้ยลอกเลยอ้าวเว้ยเนี่ย
โอ้แย่แล้วลำค่ะ
แถวนี้เขาฟังหมอลำเพลงล็อกเข้าไม่ถึงล็อกเฮ้ยหล่อเลี้ยวจ๋า
ลำค่ะโอ้โหโอ้โหไปแล้วโว้ย
หล่อเลี้ยวขาป้อมแต่งไปเลยฮ่าตายโดน
เออ
เนี่ย
คีบแต่งตีตาย
เดี๋ยวก่อนนะคือทั้งทีมฆ่าได้เก้าตัวลิงฆ่าไปแล้วแปดโปร
ทีมแต่งแต่ง ready to e-sport
โอ้โห Ready to e-sport แล้วมีทีม e-sport ทีมไหนชักชวนเข้าทีมบ้างหรือยังเนี่ย
ฟูแต่ง
ฟูเซนไหมล่ะ
ฟูภาษาอังกฤษมันแปลว่าเต็มก็แต่งมาเต็มเลยเป็นฟูแต่งไง
เฮ้ Ready to e-sport แต่ง
มาหลอดนี่พ่อบ้านแต่งนี่มันฆ่าบีแจนแต่งของผมไปได้เวลาล้างแค้น
ลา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 เออโอ้โห
bye bye พ่อบ้านแต่งเฮ้ย ขี้แต่งโนหนึ่งโร
โทษทีนะลิงขณะที่นายไปแต่งคลีส่วนฉันแต่งเมียเรียบร้อยว่ะ
โอ๊ยเอาเหล่ามาเพียน
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ
เอาเหล่ามาเพียน็
บฉีกบ่มีบ่แงบหัวใจที่ให้เจ้า
โอ๊ย พากูเขาป้อมเขาได้เพียนป้อมแตกโอ๊
เว้าก็เว้าบ่ได้
ย
จนมาพอจังจังเจ็บปันถึกตีนทั้งอกอังปันผีบา
โอ้ย โอ้ยได้โปรดหยุดทำลายหัวใจแต่งๆของผม
อยู่ดีๆก็แซดเลย
แค่อารมณ์เศร้าแต่งๆมันฉุดรั้งผมไว้ไม่ได้หรอกถึงวันนี้เราจะเอานายไม่ตายแต่เราไม่มีปืนแต่งอยู่
ย่าโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไปแล้วโว้ย เฮ้ยไปแล้วจ้า
ลูก จี เอ็ม แต่ง
วันไหนที่เศร้าให้เอาดาก ฮะ
ฮะ
Dark Slayer มึงก็พูดให้เต็มสิวะ
การที่คุณใช้สไนแต่งเกมมันขัดหูขัดตาผมดังนั้นนี่ดูยูโนคลีแต่ง
ยิงเลย เอามากระแทกหน้าขนาดนั้นกูคงไม่รู้มั้งอีกนิดเดียวกูเห็น serial number แล้วเนี่ย
โอ้ยตายแล้วตอนนี้เหมือนจะเสียเปรียบยังไงก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมบรโอ้ยตายแล้วรูปเกมแต่งๆแบบนี้เสียใจแย่เอาเข้าเลยเพื่อนเดี๋ยวเราล้วงหลังแบบแต่งๆโอ้ยโอ้โอ้โอ้ติดอะไรมาดินี่ bye bye รอเลี้ยวไปเลย
ลำค่ะ ลำโอ๊ยเดี๋ยว ย่า
ไม่เป็นไรเจ๊ยุ้ยเล่นได้อยู่ หรืออาจจะไม่ได้แล้ว
โอ้ยเกมนี้มันจะแต่งไปไหนนี่ object ผมก็เอาทุกอย่างทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้จนเหมือนไม่ค่อยดีขึ้นเลยไอ้นี่ก็โดดจังเลยรู้นะว่ามีดาบแต่งแต่ขยันโดดอยู่ได้เฮ้เมียแต่งมาแล้วก็เท่านั้นน่ะ
เออ ทำอะไรกันวะ โดดเลย ทิปาดอ้ว แต่งเมียแล้วมาทำไมวะ
แกจะรู้ไหมว่าเมียแกไปนอนกับผู้ชายอื่น่
ไม ไม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเว้ย
ในเกมเดอะซิม
ไม่ทันแล้วลิงเอ้ยตอนนี้มาหลอดมันกระโดดลงสาปลาตาสีเรียบร้อย
โอ้ยแย่แล้วรีบไปเรียกกู้ภัยเลยเพื่อน
เรียกมาช่วยมาหลอด
เรียกไปช่วยปลาในสระมาหลอดโดดลงไปน้ำมันไม่อาบคิดว่าใครจะตายก่อนกันล่ะระหว่างมาหลอดกับปลา
เอาเห็นมาหลอดไม่อาบน้ำหรอกเหรอวะน่ะ
อาบก็เหมือนไม่อาบนี่แหละมันอะคนบ้าเลยใช้สบู่ตาทิพรสถูมาแต่ละครั้งโอ้โหกลิ่นน้ำปลาหอมชื่นใจกายแล้วสบู่แตก
โฟกัสกับเกมก่อนเดี๋ยวผมไหว้แล้วพี่เอ้ยยายป้องเด็ก
อย่าหยาตอนนี้ของแต่งมันเริ่มมีผมเริ่มเอามันไม่ลงแล้วของแต่งเยอะเกินโอ้ยมีแววจะแพ้แบบแต่งๆอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเออยะ เฮ้ยป้องเด็ก เออ
แพ้แบบแต่งๆไม่ต้องแพ้แบบไหนวะน่ะ
พวกคุณจะขึ้นบ้านผมพวกคุณคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะจิวดะนี่เข้าแล้วก็ออกเลย
โอ้ ล็อกเลย
ลำเลย
ออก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 สักทีจะว่า
ไปแล้วเว้ย
ลำเลย
โอ๊ย ขยันล็อกเหลือเกิน
ก็ตูเป็นกิลเดอร์ไม่ให้ตูล็อกแล้วจะให้กูทำอะไร
ก็หัดคิดอะไรให้มันนอกกรอบเสียบ้างคิดอะไรให้มันแต่งแต่งเสียบ้างใช่ว่าตัวเองเป็น mage แล้วต้องออกของ mage สักหน่อย
เป็นไงล่ะทัศนคติกับตันกาแบบแต่งๆ
อยู่ๆก็เหงาเฮ้ยเอา dark เลย
คำพูดมันแปดแง่สามสิบสองงามแล้วกันเอา Dark Slayer หรือไม่ก็เอาคองดีกว่าโอ้ย
ไม่ได้การหยานี่มันเกิดเกินไปแบบนี้ต้องเจอคุมกำเนิดซะหน่อยแล้วหยานหยานนี่ขี้แต่งไว้ใจแล้วขี้แต่งหมดอายุการใช้งานไปแล้วให้เพื่อนเข้ารอจังหวะแล้วก็
ฮะ ไอ้กิ่งเหมือนลิงไม่อาบน้ำเฮ้ย นี่ระบำเลย ปานเพลิง ย่า ปานสุริยันปองแดงหัว
ลาดช็อตแบบแจงแจง
ย่า ไม่ได้การแล้วนะน่ะหยานเกิดแล้วนะน่ะ
เอ๊ะคุณนี่อย่าพูดสีชัวภาษีภาษาเดี๋ยวขุมตาแหล่นะบอกไว้ก่อนไม่กงมาเกิดอะไรมันเพิ่งนอนแห้งตายไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่ได้หมายถึงเกิดโอ้
โอ้ยเป็นเกิดแต่งก็ไม่บอก
แล้วเกิดแต่งมันคืออะไรวะ
จะไปขึ้นบ้านไม่ได้สักทีว่ากันบ้านแต่งเก่งขนาดนั้นเลยเหรอฮะโอ้เขาพุ่มเลย
โอ้โอ้ย
เฮ้ยลิงอยู่ในพุ่ม
ไม่มีลิงอยู่นะตรงนี้ไม่มีลิงอยู่นะตรงโอ้ย
ลิงอยู่ในพุ่มนี่ไงปองแดง
โอ้ยโปแล้วแบบนี้โปแจง
มาโปตรงโปแต่งอะไรเดินเข้าพุ่มต่อหน้าเขาขนาดนั้นไม่เห็นก็ตาบอดเลยเฮ้ย
วันเวลาบ่อาจเปลี่ยนใจของอ้ายได้ดอกกี่วันคืน
เออ ล็อกเลย นี่ไงโอ้ย นี่นี่ โอ้ นี่
ผ่านไปบ่
ไง จ้า
จีปามจีปาม
yes
ลืม หา
จีปั๊มเลยจีปั๊ม
นี่ไง
โอ้บ่เคยลืมเลือน
โอ้ย
แล้วว่าทีมของเราไม่ค่อยปกติโอ้ยทีมแตง support ฝ่ายตรงข้ามตายหยานอยู่กลางเฮ้ยเอา dark เลยว่าจะไม่มีคนเชียร์ให้หน่อยเลยเดี๋ยวเขามาเอานี่จะยุ่งนะหายหน้าแบบแจงแจงเลยนะ
โดดเลยนี่ปาดเลย
โอ้ โน
ยาย
โอ้
เฮ้ย
หายหน้าแบบแจงแจงมาถึงแล้ว
ป้องแดง ป้องแดง
bye bye เพื่อนร่วมทีมเฮ้ย
ป้องแดงป้องแดงป้องแดง
ไวโอตายลูกเจมแจงตายอีเจอยู่อีเจน่าเลือดตายเฮ้ยสวนเลยอีขี้แจงหัวใจแล้วเฮ้ยเสือเขียวแต่งมาแล้วไปแล้วโว้ยหายตัวแต่งอ่
ยา ยนี่ป้องแดงเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย ยายป้องแดง ป้องเฮ้ย
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์
ะ
เออ
ห่างทาง
ยา
แพ้แน่นอนเลย
ลูก
เฮ้ เกมพลิกแบบแต่งๆ
โอ้ยไม่น่าเอา God Slayer เลยเมื่อกี้ใครเปิดวะ
เออแล้วใครเปิดก๊อตวะ
กูเอง <laughs> พาทีมแพ้แบบแตงๆโอ้ยโอ้ยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกยังหาจังหวะสวดสวด
เออนี่ไง เออ ล็อกเลย
สวดสวดสวดเนี่ย
เหมือนหัวใจจะขาด
เรียบร้อยสุดท้ายแล้วก็แพ้แบบแตงแตงโอ้ย ใครเปิดก๊อตวะ
อ้าวก็มึงไม่ใช่เหรอเลง
กะไว้แล้วทั้งหมดมันเป็นเซต item แล้วก็เซต rune ของโนหนึ่งโอ้ยตัวกันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเซต item เซต rune ไม่ได้เกี่ยวกันเลยเฮ้ย
และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดไปเดี๋ยวก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมคำบางคำอาจจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมตีเตือนอะไรกันได้ใต้คอมเมนต์เต็มที่เลยนะครับผมแนะนำได้ครับผมเต็มที่ช่องเราเปิดกว้างอยู่แล้วจ้ะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมรักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีๆใครมีปัญหาอะไรเนี่ยก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะส่วนผมจะคอยสร้างความเครียด <laughs> ความเครียดแล้วกันจะเรียกว่าความสุขก็ไม่ได้ให้ทุกคนตรงนี้เสมอนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายรักนะจ๊ะ
มั่ว